ถ้าถามอาตมาว่า อาตมารำลึกถึงในวันอัฏฐาริยสัจจายุ เป็นวันที่พ่อครูจะมีอายุ ครบ 88 ปี 8 เดือน 8 วันอาตมาก็ระลึกถึงความรักของ พ่อครู สมณโพธิรักษ์ที่มีต่อพวกเรา ท่านสบายแล้ว แต่ท่านรู้สึกว่า ลูกๆยัง จมวนเวียนอยู่ในความทุกข์อยู่ นะ ท่านก็เอื้อมเอื้อ นะไปคว้ามาจากโคลนตม กำลังดำผุดดำว่าย เหมือนหนอนในส้วม <laughs> เอาขึ้นมาทำความสะอาดจากอบายมุข มีศีลห้าชำระกายวาจาใจของเราให้สุจริตเบื้องต้น แล้วก็เกิดการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะ จนเข้ากระแสแห่งธรรมได้ อาตมาว่านี้ก็เป็นสิ่งที่อาตมาตอบแทน พ่อครูไม่หมดหรอก ชีวิตนี้นะ